สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ประชุมคณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ปี 2567 ที่หอประชุมโรงเรียนค่ายประจักษ์ศิลปาคม วันที่ 9 มกราคม 2567 เวลา 9:30 น.ดร.จรินทร์ สุรเสรีวงศ์ ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายสมชาย ดอนสมพงษ์ รองศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2567 เพื่อมอบหมายภารกิจให้คณะกรรมการแต่ละฝ่ายได้ร่วมกันในการดำเนินงาน โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี เป็นหน่วยงานผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติส่วนภูมิภาค ในภาพรวมของจังหวัดอุดรธานี โดยบูรณาการร่วมกับเทศบาลนครอุดรธานี และหน่วยงานต่างๆ กำหนดจัดงาน ณ ลานอเนกประสงค์ หน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม ในวันเสาร์ที่ 13 มกราคมนี้ ยุวดี ขวาวง นักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี รายงาน